สวัสดีครับ ผมช่างจาก C two Coating ครับ วันนี้เรามี Porsche สีขาวเข้ามาทำการเคลือบเซรามิกระดับพรีเมียม เพื่อคืนความเงางามและปกป้องพื้นผิวให้ใหม่อีกครั้งครับ ก่อนเคลือบเซรามิกนะครับ เราจะทำการปรับสภาพล้างขัดเคลือบ เพื่อให้สีรถสะอาดและเรียบเนียนที่สุดครับ นี่คือขั้นตอนสำคัญในการทำเลยครับ เพื่อให้สารสามารถยึดเกาะกับ ตัวรถได้ดีที่สุด น้ำยา C two Coating ที่เราใช้เป็นเซรามิกเกรดพรีเมียมที่ทำให้ฟิล์มเคลือบแข็งแรงช่วยป้องกันรอยขีดข่วนคราบน้ำฝุ่นรวมถึงแสง UV ที่ทำให้สีรถซีดได้ครับ สินค้าเรานำเข้าจากประเทศเยอรมนี ซึ่งเปิดมานานกว่า สิบห้า ปีแล้วครับผม และเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่สามารถเคลือบหนึ่งครั้ง โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเคลือบซ้ำอีกครับ ตลอดระยะเวลา สาม ปีเต็มครับผมจากที่เคลือบเสร็จแล้วจะเห็นได้ทันทีเลยครับว่าสีขาวของตัวรถดูเงาลึกสดใสขึ้น มีมิติและยังทำความสะอาดง่าย ใครที่อยากให้รถของตัวเองดูใหม่ตลอดเวลา ลูกค้าปรึกษาเราได้ที่ C two Coating เราจะดูแลรถของท่านเหมือนกับรถของเราเองครับผม